ลังนะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งเนี่ยตอนนี้มันเริ่มรวมกลุ่มกันแล้วสิ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพอล่าหนึ่งหกแปดเก้า
ไปกลับไปอยู่รวมกลุ่มกันหมดเลยอ่ะ
Channel
ทิ้งไว้ให้กับอ่า ทิ้งให้
เดี๋ยวกินกาแฟก่อนนะคะ
ให้พี่สาวคนโตมาอยู่กับลุงนะฮะพ่อหน้าทองของ
กินกาแฟ
เอฟ ซี ทั้งหลายเนี่ยนะครับเนี่ยแล้วมันก็ยังลุมทึงลุมกัดไม่ยอม ยอมจบอ่ะยอมจิกยอมกัดแขวะนั่นแขวะนี่แขวะพี่สาวตัวเอง ไม่รู้สึกถึงความที่ว่าจะละอายอะไรกับเขาเลยนะไอในส่วนของนางกุลานี่ก็ไม่แปลกที่นางกุลาเขาเป็นคนที่เวอร์ชั่น
กาแฟ บ่ายสองแล้ว
สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเป็นคนที่มีความน่าเกลียดน่ากลัวแล้วก็มีความที่จิตใจหยาบช้าต่ำทรามกว่าเวอร์ชั่นในอดีตที่เราฟังนะครับแล้วก็เนี่ยฮะถ้าสมมติว่าคนเนี่ยทุกท่านลองคิดง่ายๆนะผมถามจากใจจริงๆอันนี้เอาเป็นกลางนะเอาเป็นกลางไม่ต้องอวยใครไม่ว่าคดีนี้จะเกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นกับใครนะถ้าสมมติท่านเนี่ย
ไปเอาน้ำร้อนก่อนนะ
รู้ว่าคนคนหนึ่งไม่ได้ทำแล้วก็อันนี้ผมขอขอเอาแบบตรงๆเลยไหมเราจะได้แบบมาปลดแอกความรู้สึกจริงๆกันวันนี้สมมุตินะคุณแคทแตงน้องปาเก้คุณอินเทรนนะพอดีชื่อลั่นมาตรงนี้พอดีนะฮะคุณพิมรดาคุณแอ๋วนะฮะรู้ว่าคนในครอบครัวนะฮะรู้ว่าคนในครอบครัวอาจจะเป็นญาติหรือเป็นเพื่อนทำให้คนเสียชีวิต แล้วก็คุณจะพยายามถ้าคุณสมมติว่าคุณจะช่วยคุณจะช่วยเขาแบบไหนช่วยในลักษณะก็คือคุยกับเขาว่ามอบตัวเถอะหรือลักษณะบอกความจริงเถอะหรือคุณจะทำอีกแบบหนึ่งเหมือนนางกุลาก็คือ โยนไปให้บ้านอีกหลังหนึ่งโยนไปให้เลยยังไงก็ต้องโยนเพราะว่าฉันต้องเอาครอบครัวฉันไว้ก่อนไม่ว่า ญาติฉันจะทำผิดแค่ไหนฉันต้องปกป้องแต่คนนั้นมันอยู่ห่างจากฉันไปแล้วมันไม่ได้มาอยู่ในกลุ่มก้อนตรงนี้ยังไงโยนไปให้คนนั้นดีกว่าเพื่อที่ฉันและคนในครอบครัวฉันจะอยู่รอดปลอดภัยถ้าทุกท่านเป็นทุกท่านจะเป็นแบบไหนฮะ นะฮะ แบบแรกนะ อืมโอเคครับแม่หยงบอกแบบแบบแรกนะฮะโอเคถ้าเป็นแบบนี้มันก็ถ้ามีคนแบบนี้ในสังคมเราเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้นะครับสังคมเราน่าอยู่กว่านี้นะเพราะทุกคนยึดถือความถูกต้องมากกว่านะครับ อืม คุณสายหยุดกดติดตามให้มาดามตู่แล้วนะขอบพระคุณมากเลยนะฮะโอเคคุณปุ้มแฟมิลี่สวัสดีนะครับ
อร่อยมาก
ผมเพราะถ้าเป็นผมเนี่ย อันนี้พูดตรงๆนะ ผมจะทำยังไงเพื่ออึดอัดใจนะมันก็ยากที่สุดนะ ก็อาจจะไม่พูดอะไรเลยดีกว่าอันนี้ตัวผมมุมผมเองนะเดี๋ยวอย่าอย่าหาว่าเป็นคนจิตใจหยาบช้าเลยนะถ้าเป็นผมเองผมอาจจะเลือกที่ไม่พูดเลยอ่ะแต่ก็จะไม่ไปใส่ร้ายใครอย่างนี้ดีกว่าคือผมอาจจะไม่ไปพูดกับเขาว่าเฮ้ยคุณมอบตัวเหอะหรือจะไปบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรเงี้ยผมเลือกที่จะไม่ทำอย่างนั้นแต่ผมเลือกที่จะเงียบแต่ก็จะไม่ไปใส่ร้ายบ้านบ้านหลังที่สี่ที่ดาวอังคารว่าคนคนนี้เป็นคนทำอ่ะผมจะเลือกแบบนั้นดีกว่านะถ้าเป็นผมนะ
สวยมากเลย
อืม
ขึ้นเหยียบบันไดอ่ะนี่เนี่ยเหยียบบันไดเนี่ยหนู
นั่นแหละก็เลยกลายเป็นว่าแต่ละท่านผมยังพยายามอ่านนะ
นี่เหยียบบันไดเนี่ยน่ะอยู่หลังรถตรงนี้ เออนั่นแหละ
อืมมันเห็นแก่ตัวมีผลประโยชน์ร่วมกันใช่ครับคุณแค่แตงนั่นแหละครับมีคนไปจ่ายเงินให้เขาไงอันนี้เรื่องจริงเพราะว่ามันมาจากปากตาระเบียงเองนะหรือเฮียหวังฟันเจ้าฮะ
กับอีกสองอัน
เขาพูดเองว่ามีคนที่เอาเงินมาจ่ายให้หลังจากที่น้องเสียแล้วนะฮะ คนพวกนี้ทำยังไงก็ให้ได้ตัวเองพ้นผิดไม่มีความเป็นคนมีสันดานเหมือนสัตว์ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ได้ทำผิดแต่ใส่ร้ายได้ทุกอย่างนะคุณสุรีโอเคครับ โอเคแม่นกแลบอกว่ามารอแล้วอะไรหมออะไรก็ไม่รู้นะ อืม
ลมดีจังเลยอ่ะ
แบบพูดคุยกันไม่กล่าวร้ายถ้าไม่ชัดเจนเพราะห่วงเวลาน้องหายก็อยู่ด้วยกันใช่ครับผมคุณวิมล
พ้นแดด แรงแต่ลมเย็นดี
ดาศรีริคำนะครับ คุณสิรินะฮะไม่พูดแต่ไม่ใส่ร้ายค่ะอืมก็คิดคล้ายๆผม นะฮะโอเค ไม่โทษใครค่ะกรรมจะได้ไม่ตามนะโอเค อืมคุณชุติมานามหานะฝนตกขี้หมูไหลใช่ไหมบ้านสามหลังเลยนะเนี่ยคุณพูดถึงบ้านสามหลังนะเนี่ยฝนตกขี้หมูไหลคนจันไรมาพบกันเนี่ยอืม
มาตรงนี้หน่อย เราก็ตรงนี้หน่อยเราก็ตรงนี้
รู้อยู่เต็มอกช่างร้ายเหลือนะมาดามตู่นะโอเคแจ้งสิคะความถูกต้องไม่ได้ผิดศีลธรรมค่ะครับผมอันนี้ก็เป็นมุมมองแต่ผมอยากถามความรู้สึกไงถ้ามีอย่างคุณปณิตาอย่างมีอีกกับเหมือนหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยผมเชื่อว่าโลกเราจะน่าอยู่สวัสดีเจ็ดร้อยท่านนะครับ
เขาไม่เห็นเราเลย เขาไม่เห็นเราเลย ไม่ถึง แรงลมน่าจะไม่ถึง
โลกเราจะน่าอยู่นะครับ
ไม่ถึงลมไอ้นี่ลมสั้น
โลกเราจะน่าอยู่และโลกเราจะสวยงามขึ้นแต่ผมเองเนี่ย
อยู่ตังนี้อยู่ตังนี้
ถ้าผมไปบอกว่าคุณ love you สวัสดีนะครับ
กอจักดอกหน่อยกอจักดอกหน่อย
อ่าถ้าผมเองไปบอกแบบนั้นเนี่ย ผมก็เหมือนโกหกตัวเองอ่ะ
หนูอยู่ตังนี
ถ้าเป็นผ้มผมเลือกที่จะไม่พูดอ่ะแล้วก็ไม่ไปใส่ร้ายเขาดีกว่าอะไรเงี้ย
ป้าหนูอยู่ตังนี้ หนูอยู่ตังนี้
นะครับถ้าสมมติอย่างนั้นผมก็เดี๋ยวจะผมจะเป็นเหมือนเฮียหวังอีกมีอะไรก็ตีหล่ออย่างเดียวไงแต่นี้แต่ผมเชื่อว่าที่ทุกท่านพูดออกมาเนี่ยมันเป็นความรู้สึกจากใจของทุกท่านไงฮะ
ลมมันสั้น ไปไม่ถึง ว้าได้ลูกอันนี้ด้วยสับปะรดน่ารักจังเลย
อันนี้ก็จากใจจากผมอันนี้จริงๆถ้าเป็นผมนะ ถ้าผมรู้ว่าคนในครอบครัวหรือญาติผมได้ทำ
จังเลย
ผมก็จะไม่พูดอะไรเลยผมจะเงียบแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แล้วก็แต่ผมก็จะไม่ใส่ไปใส่ร้ายลุงบ้านหลังที่สี่แน่นอนนะผมจะไม่ทำเพราะผมถือว่ามันเป็นบาปแต่สิ่งที่ผมผมก็น่าจะเป็นทุกข์ในใจหรือเป็นบาปในใจผมเช่นกันถ้าผมไม่พูดแต่นี้ผมก็อาจจะต้องยอมออกในข้อนี้แหละประมาณนี้แหละถ้าสมมติว่าผมพูดว่าเอ้ยเดี๋ยวผมจะต้องไป
ได้น่ะ ไปสิ สวยมากเลยอ่ะ สับปะรด นี่ ถึงไหมถึงไหม อย่าเหยียบมือนะ
คุยกับเขาว่าให้เขา
ปล่อยมาเหยียบมือ
เขาต้องไปมอบตัวนะไปอะไรนะ
โอ้ยไม่เอาไปลงไปลง
ให้รู้จักผิดชอบชั่วดีนะหรือผมอาจจะเข้าไปบอกกับเจ้าหน้าที่เลยอันนี้ผมอาจจะทำทำใจลำบากอยู่ผมก็เลยพูดว่าผมจะไม่พูดกับเขา
ลงไปข้างล่าง ม่วง
แล้วก็จะไม่ใส่ร้ายลุงบ้านหลังที่สี่อะไรประมาณนี้ดีกว่าผมจะออกในแนวนี้ดีกว่าถ้าสมมติผมเป็นที่มากกว่านี้ผมก็ดูหล่อเกินไปอ่ะอืม
โอ้นกอยู่ข้างล่างสองอันเลยอ่ะ หนูลูกเนี่ยอยู่ข้างล่างสองอันอ่ะ
นะฮะ อืมคุณพิชยาพรนะลูกได้เลือดพ่อแม่มาเต็มๆยกเว้นสโหนน้อยนะโอเคครับผม
สวยมากเลยดูสิ
อืมเดี๋ยวนี้ทุกคนเรียกนะเรียกป้าเขาว่าสโหนน้อยกันใหญ่เลยนะ
ลงมาเพื่อ
อื ม โอเคนะครับทุกท่านอยู่ด้วยกันเจ็ดร้อยสองท่านนะครับวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรามองเห็นภาพชัดเจนนะภาพความลักษณะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมไม่รู้นะว่า
ขาเงียบเลยนอนหลับ
วันนี้เนี่ยตัวของเขาเนี่ยจะดำเนินการไปถึงไหนนะครับจะดำเนินการไปถึงไหนเขาพยายามที่จะเล่นในส่วนของ
หลงเงียบเลย ทำไมต้องน่ารักตลอดเลย
อ่า
นะ
แอดมินของลุงที่ดาวอังคาร
นะทำไมต้องน่ารักตลอดเลย
แอดมินที่เป็นคนทีมที่ขายของอะนะฮะ
อ๋อที่จับมือนี่คืออะไร
แล้วก็จะเล่นกับน้องชายของผมคือนาทีเนี่ยที่ดาวอังคารเนี่ยซึ่งเขาพยายามกำลังจะทำเขาพยายามจะรู้พยายามที่จะร่วมมือกันอยู่นะฮะส่งสัญญาณมาจากหลายสารทิศทิศทางทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศทั้งยูทูบเบอร์คนนั้นคนนี้เล่นกันใหญ่ตอนนี้เล่นกันใหญ่
เอา ไหน เอาแมวมีเสียง
เล่นกันใหญ่สอดประสานให้หมด
อร่อยไหมเค้กช็อกโกแลต
พวกเราต้องรวมพลังครับ
กินข้าวแล้วเหรอ
เราต้องรวมพลังคนแบบนาทีเนี่ยมันจริงๆแล้วเนี่ย
กินตอนเช้า กินน้ำกินแต่น้ำ
มันไม่ได้หาง่ายนะผมมองว่าเขาเอาตัวเองเป็นตัวล่อกระสุนล่อเป้าซะด้วยซ้ำเขาเข้าไปอยู่ที่นั่นเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยชาวบ้านยังได้พึ่งพาอาศัยถามว่าชาวบ้านจะไปพึ่งพาอาศัยบ้านสามหลังไหมถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนที่มีน้ำใจกับชาวบ้านนะคุณเป็นคนที่ดีที่ชาวบ้านเขาเข้าถึงนะป่านนี้มันไม่มีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นหรอกเขาอึดอัดใจมาเท่าไหร่แล้วจนมีนาทีเข้าไปนี่แหละนาทีอย่างน้อยมันก็ได้อาจจะไม่ได้ช่วยแบบทั้งหมดแต่อย่างน้อยก็เป็นคนคอยประสานคนพาไปนั่นไปนี่ในสิ่งที่เขาควรจะได้รับสิทธิ์ของเขาเขาโดนขู่ก็พาไปแต่เรื่องที่นี่ที่เล่นคอนเทนต์ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นคอนเทนต์ถึงคุณหรือไม่คุณถึงออกมาเดือดเนื้อร้อนใจเนี่ยคุณถึงจะก็ไปฟ้องนั่นฟ้องนี่แล้วก็โอ้โหต้องพยายามบอก
อะไรคุณหลง คุณทำไมไม่กิน
เอฟ ซี มาบอกให้ดูซิว่าแม่ดาวอังคารนี่หมายถึงฉันไหมหมายถึงอะไรไหมอ่าคนที่ฝรั่งเศสก็ส่งสัญญาณมา
เฮ้ยไม่ได้พาเข้าห้องน้ำ กลัวอะไร
มันไปขอข้าวกินยัง
อ่ะไม่ไม่เดี๋ยวมันจะพูดเหมือนลักษณะไม่กล้าพูดชื่อเขาป้ายานเนี่ยนะป้ายานเนี่ยที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็ส่งสัญญาณมาว่าเนี่ยแต่ละคนมาคอมเมนต์ได้เลยนะดิฉันนี่รู้ว่าแม่
ขอแล้ว ขอข้าวกิน
แม่ดาวอังคารนี่หมายถึงใครนะครับหมายถึงใครที่ฉันรู้ถ้าใครรู้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะคะเดี๋ยวจะได้ส่งเอกสารอะไรพวกนี้ต่างๆนานาไปให้ทางแม่ผู้สูญเสียโอ้โหคุณเล่นกันเป็นทีมเลยอายุทูบเบอร์ฝั่งนู้นก็ออกมาพูดเนี่ยรู้ว่าคำว่าแม่ผู้สูญเสียหรือแม่ดาวอังคารคือใครคือใครคือใคร
ขอไม่ได้พาเข้าห้องน้ำ หน้าบ้านก็คิดถึง
กะจะเล่นกันใช่ไหมเอาให้จบนะแล้วทางเราเองทุกท่านครับทุกท่านรู้ไหมครับหมูสามชั้นคือใครทุกท่านรู้ไหมครับว่าโกงแชร์คือใคร เวลาที่เขาพูดถึงเวลาที่เขาด้อยค่าเวลาที่เขาดูหมิ่นเนี่ยทุกท่านรู้ไหมฮะถ้ารู้ถ้ารู้บอกว่ารู้นะฮะไม่ต้องพิมพ์เลขหนึ่งเลขสองแล้วกันเอาว่าแค่ว่ารู้นะครับถ้ารู้เนี่ยคุณน้อย บี เค เค คุณสกลรัตน์คุณเต่งเก้าเก้าสวัสดีนะถ้ารู้เราบอกว่ารู้ฮะวันหนึ่งถ้าเขาจะเล่นเล่นนาทีเนี่ยพวกเราทุกคนก็ต้องรวมตัวกันว่าเราก็รู้เช่นกัน
เอ้า
ก็นาทีก็ฟ้องกลับครับนาทีถ้าเขาจะฟ้องเราเราก็ฟ้องกลับแต่ผมเชื่อว่าเขาฟ้องนาทียังไงก็แล้วแต่นาทีชนะคดีอ่ะผมว่ามันไม่ไม่ไปถึงการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาหมิ่นประมาทตรงไหนหมิ่นประมาทอะไรก็ว่ากันไปครับนะเห็นไหมทุกคนก็รู้ฮะดังนั้นถ้าสมมติเขาฟ้องนาทีนาทีก็ยังมีคลิปอะไรต่างๆนานาที่ ที่เขาพูดเหยียดหยามเขาพูดดูหมิ่นนาทีก็มีเยอะก็ฟ้องกลับกันไปครับพิสูจน์ได้นี่หมูสามชั้นคือใครก็รู้ใช่ไหม อ่ะ โกงแชร์คือใครก็รู้อ่าอะไรต่างๆนานาพวกนี้เรารู้กันหมดนะครับเพียงแต่ว่า นาทีมันก็ไม่อยากเล่นสวัสดีครับน้องโอ๊ตนาทีมันก็ไม่อยากเล่นมันก็ไม่อยากจะไปแบบอะไรมากมายคือต่างคนก็ต่างทำในช่องของตัวเองแต่คุณนี่ไม่ได้อะไรนิดอะไรหน่อยถึงบอกแล้วไงขี้ฟ้องนะขี้ฟ้องคุณจำนงสวัสดีนะครับเหมือนเดิมขี้ฟ้อง นักหนาวะ แบบมันไม่มีความสุขใช่ไหมคือใครอะไรไปแตะต้องคุณไม่ได้เสียหายคุณเสียหายอะไรเหรอครับ เสียหายอะไรเหรอครับเสียหายเรื่องอะไรผมมองว่าไม่เห็นเสียหายเลยเลยแต่เวลาคุณที่คุณแซะคนอื่นเนี่ยคุณแซะคนอื่นคุณใช้คำพูดแต่ละคำเหยียดหยามเขาเนี่ยไม่ว่าจะว่าพี่สาวคุณพี่เขยคุณเนี่ยคุณใช้แต่ละคำเนี่ยคุณดูถูกเขานะอันนั้นเขาไม่เสียหายเลยคุณดูถูกว่าเขาจน คุณดูถูกว่าเขาเป็นฆาตกรด้วยซ้ำคุณเคยใช้คำว่าฆาตกรกับเขาด้วยซ้ำอันนี้เขายังไม่ฟ้องคุณเลยใจกว้างหน่อยนางกุลา นางกุลาใจกว้างหน่อยอยากอัปลักษณ์แค่หน้าก็อัปลักษณ์ใจอัปลักษณ์อีกถ้าเปิดใจตรงนี้ได้ก็ยังไงว่าคุณยังเคยเล่น ลุงผู้ลุงผู้อ่าที่อยู่ดาวอังคารเนี่ยป้าที่อยู่ดาวอังคารคุณใช้คำว่าฆาตกรด้วยซ้ำทำลูกแม่ด้วยซ้ำอะไรต่างๆนานาที่คุณจะเล่นคอนเทนต์กับ เอฟ ซี เนี่ยคุณยังเล่นได้หลากหลายเลยคุณยังไปเล่นว่าเขาจนเขาไม่มีฝาบ้านคุณเล่นทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งเขาเขายังไม่ฟ้องคุณเลยเขายังให้โอกาสคุณเลยนางกุลา นางกุลาอัปลักษณ์ทั้งหน้าทั้งใจเนี่ยลองเปิดใจดูอันนี้แค่เรื่องอะไรไม่รู้ก็ไม่รู้ไปหาว่าเขาใส่ร้ายว่าว่าให้ผัวตัวเองขับรถไปอันนั้นผมก็ไม่รู้ว่าใครคือใครนะไม่รู้ว่าโมเดสคือใครหรือโปรเต็กคือใครอะไรไงผมก็ไม่ได้สนใจหรอกนะแต่คุณขู่จะไปฟ้องแค่เรื่องแค่นี้ก็ว่ากันไปครับเขาคงไม่กลัวหรอกครับนะฮะเขาคงไม่กลัวเขาก็จะฟ้องคุณกลับเหมือนกันนะฮะ ไม่กลัวหรอกนะไอ้หัววัวฟังไว้ใครเล่นกับนางกุลาแล้วจะต้องเอาผ้าห่มมาห่มนะ ต่อไปนางกุลาก็จะต้องเจอนาทีเล่นกลับบ้างหนาวต่อหนาวแหละนะถ้านาทีมันจะสู้จริงๆมันก็มีแรงที่จะสู้มันไม่ใช่ชาวบ้านนะ มันไม่ใช่ชาวบ้านแล้วสิ่งที่มันพูดเนี่ยมันยังคลุมเครือมันจับต้องได้ลำบากมันไม่เหมือนกับไอ้ตัวที่อ่าที่เป็นหมานะหมาด่างหมาดำอะไรเนี่ยที่โดนฟ้องไปเนี่ยนะมันชัดนะมันชัด ไอ้นั่นเมื่อก่อนมันมั่นใจไงว่ามันพูดอะไรใครก็ฟ้องมันไม่ได้ไงแต่สุดท้ายก็โดนจนได้เห็นไหมล่ะนะในส่วนของนาทีนี่มันมีความคลุมเครือในส่วนของแอดมินก็มีความคลุมเครือก็สู้กันไปแต่ก็เตรียมที่จะฟ้องกลับไปด้วยแล้วกันนะนาทีนะถ้าฟังคลิปนี้อยู่ไลฟ์นี้อยู่เนี่ยจัดกลับมันไปบ้างนะฮะ อนันต์แอนนะสวัสดีนะครับ อืมอ๋อคุณแอนนาแอนนะฮะแหมสาวๆขาวแว่นทั้งหลายนะครับอย่าเพิ่งไปทานเลยทานเรียบร้อยแล้วมั้งอยู่ด้วยกันน่าจะทานอิ่มแล้วมาฟังผมต่อก่อนนะพี่หมูแล้วพี่หนูละมุนคลีนนะฮะโอเคนะครับนั่นแหละผมถึงบอกว่าโอ้ยวันนี้ นิทานที่หมวยนิดพูดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นจริงด้วยว่านางกุลาเนี่ย เวอร์ชั่นสองพันยี่สิบสองนี่มันดันไปอยู่แถวหมู่บ้านสีกอที่ดาวอังคารนางกุลาคนนี้ไม่ใช่แค่รูปชั่วตัวดำแค่นั้นเองแต่แต่จิตใจดำมากและดำกว่านางกุลาที่อยู่ใน นิทานเรื่องเล่าที่เราเคยฟัง